เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีทุกกำลังใจนะครับนะ ตอนนี้ก็โอคิดหนักแล้วโยกเน่าคิดหนักแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดงคดีเรื่องอะไรเรื่องนั่นเรื่องนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ มันต้องใช้เงิน มันต้องใช้เงินนะคดีหมิ่นคดีป่าสงงสงวนอีกทีนี้โอ้เดินทางไปเซนงเซนาดอีก ในนิทานเรื่องนี้นะ มีหนำซ้ำโดนเขาเสอีกทีนี้โอ้ตายห่าเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าเหมือนตบบ้องหูเลยครับตอนนี้ชาไปหมดแล้วตอนนี้นะทำเป็นแกล้งแอนแกล้งแกล้งยิ้ม แกล้งหัวเราะไงพี่รถบัดดีครับ อ่าขี่ตัวหัวเราะซื่อๆ <laughs> อ่าแกล้งยิ้มไงครับ แกล้งหัวเราะไงตอนนี้ อืมอีหานะ <laughs> ตบบ้องหูไงครับ <laughs> ลากลากไปตบกลางสี่แยก <laughs> ไม่ถ้าไม่ว่าแต่เป็นนักกฎหมายไง อ่า มันก็ยังมาด่าเลย มึงไปพูดอะไรให้มันฟังนะ <laughs> มึงไปว่ายังมันฟังอีหามึง <laughs> มันบอกว่าอะไรโอ้บักหัวลูกนิมิตนี่เอาค่าวิชาชีพแพง บอกแค่ไปเซ็นเฉยๆ <laughs> มันเอาตั้งว่าสามหมื่นตีโอ้ย มึงเสียก็หลายก็หันดีดอกนะแต่มึงดิ่นเข่ากว่า มึงไปท้าทายเขาเยอะๆนะอ่ากูจะบอกมึงเลยเรื่องป่าสงวนนี่ ถ้ามึงไม่ปากดี ถ้ามึงไม่ปากเก่ง ถ้ามึงหุบปากนะแจบเหมือนหียืนมันจะไม่เป็นแบบนี้ อันนี้มึงเก่งไง <laughs> มึงบอกว่ามึงได้ยงได้ยัน อันนี้มาเลยค่ะ เอกสารแต่ละฉบับฉบับค่ะ เขาให้คนนั้นคนนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะนะนั่นหยุดได้หยุดนะ เลิกได้เลิกซะนะ อย่าหาไม่มาว่าอย่าหาว่าไม่เตือนนะคะ บัดนี้ เออนะครับนะอย่าหาว่าไม่เตือนนะครับบัดนี้ว้ายเขาก็ศูนย์แล้วบัดนี้เบิ้งครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เป็นจะไดบัดนี้จุลูอยู่บัดนี้อ่าพิษอยู่บ่ล่ะบัดนี้ อ่าแม่นไผล่ะอันเฮ็ดเฮ็ดยันในมึงพี่รถบัดนี้ครับแม่นไผเฮ็ดยันในมึงล่ะบัดฮะยันมันอยู่ไสล่ะมันกันหยังล่ะบัดนี้ฮะกันเรื่องขี้ดินได้อยู่บ่คือกันผี <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี หยุดได้หยุดนะ เลิกได้เลิกซะนะอย่าหาว่าไม่บอกนะอย่าหาว่าไม่เตือนนะอ่านะ กูได้ไลน์แล้วนะ พี่เขาก็ถามชื่อกูด้วยนะว่าน้องชื่ออะไรกูบอกพี่เขาไปว่ากูชื่อน้องป๊อกเล็กค่ะ นะ กูได้ไลน์แล้ว อืม ถ้ามึงมีปัญหาเรื่องที่ดินนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านกกกล้วยกกตูมนะ มึงจะหวังนะ มึงจะได้ไลน์กับกูนะ กูจะบอกว่าเมมกูเต็มนะ บัดนี้ เออนะครับนะ อ้างเขาแล้วบัดนี้ อันนั่นแหละอันเทวดาอันเพิ่นว่านั่นน่ะ อันบอกหัวลูกนิมิตเว้าอันนั้นแหละอันว่าเทวดาเทวดาอันนั้นน่ะ ไว้เทวดาเต็กเขาแล้วอีพ่อบัดนี้ก็บ่ได้โอนแล้วนะบ่ว่าแต่แม่เพิ่นกัน <laughs> บ่ว่าแต่แม่เพิ่นแล้วบัดนี้อ๋องง เขาแจ้งความกล่าวโทษแล้วนะคะบัดนี้เขาพิมพ์ไปส่องแม่เพิ่นแม่เพิ่น อะไรนะเพิ่นว่าบัดนี้ พิมพ์มาใหม่สิคะ งงหมดแล้วค่ะ อะไรนะคะ แม่เพิ่นก็งงคือไก่ตาแตกบัดนี้ <laughs> บ่จักว่าลูกเพิ่นอันสิถูกจับมันแจ้งความกล่าวโทษ <laughs> อีห่ามึงมึงยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอีกทำเป็นงงอีก ไม่ผิดค่ะยังไงก็ไม่ผิดค่ะแม่เพิ่น <laughs> ยังไงยังไงก็ไม่ผิดค่ะยังไงก็ไม่ผิดแม่เพิ่นก็ได้เอาเถียงตาสวดตาดูนออกบัดนี้ทั้งแม่ทั้งลูกบัดนี้อันย้อนมึงปากเก่งปากดีน่ะ มึงบ่หุบปากไง อ่าถ้ามึงหุบปากมันจะไม่เป็นแบบนี้ไง <laughs> มันจะบ่เป็นจังซี่บัดนี้ เออเห็นบ่บัดนี้อ้างเขาเต็กแล้ว <laughs> พี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมเอกสารก็มีน่ะนะนะ อืมเจ้าหน้าที่ยืนยันให้กูแล้ว เอกสารทุกสิ่งทุกอย่างน่ะเขาแจกให้คนละฉบับฉบับเลย นี่ของกูอยู่ในตู้นี่กูขี้เกียจค้นเฉยๆนะ เออกูขี้เกียจค้นมันอ้างเขาแล้วบัดนี้เออนะ หยุดได้หยุดซาเลิกได้เลิกซานะ อย่าหาไว้ไม่เตือนนะ อืมเดี๋ยวโดนไม่ใช่น้อยนะบัดนี้เออนะครับพี่น้องกูยังจำอยู่คำพูดมึงบัดนี้เป็นจะไดบัดนี้ฮะ อืมหน่อยนึงว่าโอ้ให้น้องเฮ็ดบัดนี้ อืมหน่อยนึงว่าโอ้มันเป็นคทศ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องคือว่าสร้างว่านึงว่าขายบัดนี้อ่าตอนนึงว่าให้โดยเสน่หาบัดนี้ แต่นี่หาโคตรพ่อโคตรแมงบ่เอาเงินให้นั่นน่ะกี่ดินหลายปานนั้นอยู่ อ่าให้โดยเสน่หามันให้น้องให้นุ่งมันจะบ่ดีติ น้องมึงนุ่งบ่มีขี้ดินเฮ็ดนั่นก็บ่ให้น้องนุ่งมันอีห่านี่เป็นไผบัดนี้เอา โอ้กูงงเลยนะ มึงคิดว่าเจ้าหน้าที่เขาโง่ติ เออคิดว่าเจ้าหน้าที่โง่เหมือนมึงนี่นะโอ้อีควาย นะ ปึกหนาอีกทีนี้วะ <laughs> กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับพวกมึง อ่าเป็นจะได้บัดนี้เว้าอยู่ติ เว้าอีก ไม่ว่าจะเป็นบักนักกฎกฎหมายใหญ่มันเอ้าโคตรเซ็งปะนะโคตรเซ็งงอเรือนหมอก็ได้เออหมอว่าได้คุยกับเทวดาแล้วเทวดาโอ้ก็สิตายเพราะเทวดาบัดนี้ เทวดาเพราะอะไรครับนะเสือกมีเมียน้อยอีกมันบ่ซักสิทธิ์บ่ขังแล้วบัดนี้ เชื่อผมเชื่อผมผมบอกอยู่ไม่ผิดไม่ผิด ที่ตรงนั้นเป็นคอสชมันไม่ผิดอ้าว เออเรื่องไม่ผิดก็ให้เป็นถูกเรื่องถูกให้เป็นผิดโอบักฮามึง นะครับ นะก็เป็นแบบนี้แหละเห็นไหมล่ะ โดนอีโองแดงเล่นงานเป็นยังไงออกมาแฉพฤติกรรมมึงเป็นยังไงทีนี้ออกมาพูดไหมล่ะ นะ กระจอกมันพูดนะ อ่านะ กระจอก อ่า ไม่มีปัญญา อืม โง่ อืม นะครับ ราบคาบทุกอย่างทุกเรื่อง มีแต่แพ้กับแพ้ ใครจะไปจ้างมึง มันพูดแบบนี้ในนิทานเรื่องนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ อันนี้ก็มโนเองนะ <laughs> อ๋อ ครูตีบอกสวัสดีครับนะ มโนเองนะ นอนดึกอยู่ครับ <laughs> ครูตีนะ อืม นอนดึกอยู่ ทีนี้ก็มาพูดไม่สู้มันไง เพราะเคยแพ้มันมาก่อนไง ไปทำคดีให้ใคร ให้ใครครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้ก๋วยเตี๋ยวไก่ไง ราบคาบ <laughs> ราบคาบ มันไม่มีอะไรที่จะให้จดจำเลยเนาะเรื่องชนะนี่เนาะ แต่ปากนี่โว้ยเก่งครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เก่งนะครับเนาะ ปากนี่เก่งแมมสุดยอดเลยนะ แต่ผลงานเนี่ยโอ้ยนะครับกูสนตีนกูนี้ <laughs> เอาอีหานี่นะไปจ้างเนาะอีเวนนะ อ่า มันมีแต่เอาเงินกับเงินกับมึงนั่นแหละนะ มึงท้าคุกโลดนะ มึงท้าคุกโลด อีเฝ้าขายของนั่นนะ <laughs> ไปเฝ้าขายเด้อ ไปเสียค่าปรับเขาซะ <laughs> เรื่องป่าสงวนเด้อ กูจะบอกมึงเงินล้านหนึ่งนั่นน่ะ เผลอๆอีนี่จะได้เข้าคุกป้อมมันนี้ <laughs> ทั้งจำทั้งปรับ บ่ต่ำละสิบปีกูคำนวณไว้ถ่าเลย อ่า ห่วง เขาห่วงนะ ตัวเองเพิ่นว่า <laughs> อะไรอีกบัดนี้กูตี <laughs> เออ นะครับนะ